เขาเช็ดพื้นเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาพบกับน้องตะวันครับเบอร์เจ็ดสิบอายุเจ็ดขวบ สนามหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ได้อันดับสามครับ ชินโจชินโจนี่มาฝึก ขอขอขอบคุณพี่ไก่สายลวดซอยสิบเช่นเคยครับขอบคุณพี่สมชาย ครับสายลวดซอยสามครับ น้องตะวันครับ ที่นำเอารถส่วนตัวมาให้ชินโจ ฝึกซ้อมครับ ดูน้องตะวันครับชินโจไล่ไม่ติดเลยครับเนี่ยครับ น้องตะวันนี่เข่าเช็ดพื้นครับ น้องชินโจครับ อี พี ที่สิบสองครับ คำว่า อี พี ที่สิบสองคือครั้งที่สิบสองของชินโจครับ ที่มาขับทางเรียบ ดูน้องตะวันครับโยกตัวดีมากครับ ชินโจตัวมันตั้งไปพี่ ตัวมันไม่ ไม่ลดนะพี่มันต้านลมเห็นไหม หรือมันเป็นที่รถเบาะเบาะรถ เห็นไหมพี่เป็นที่เบาะ ตะวันนี้เจ็ดขวบเองครับเก่งมากครับ ไอโฟนอีกคนนึงครับ ไอโฟนก็เก่งครับ ไอโฟนนี่ชินโจบอกว่าศอกติดพื้น อี พี ที่สิบสองของชินโจครับ เพิ่งได้ฮิตที่สองครับ เดี๋ยวขับเสร็จก็ไปดูเกรด เอ แข่งครับ มอเตอร์คอร์ส เสร็จแล้วก็จะไปออกกำลังกายที่สนามคลองส่งน้ำต่อครับ ไปเอาเลขแปด ท่อที่นี่ท่อต้องท่อเดิมๆครับ รถชินโจใส่ท่อดังไม่สามารถขับได้ครับ เสียงรถที่นี่ ต้องเอาท่อเดิมใส่ครับเนื่องจาก อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับอาจจะได้รับงานร้องเรียน เรื่องเสียงเกินเดซิเบล ที่กฎหมายกำหนด ถ้าไม่ได้รถพี่สมชายก็ไม่มีรถซ้อมครับ เนี่ยครับเริ่มฝึกเรื่อยๆหัดเข้าโค้งครับ ญี่ปุ่นพัฒนาบุคลากรของคนญี่ปุ่นโดยการฝึกซ้อมครับ ฉันใดก็ฉันนั้นชินโจก็ต้องฝึกซ้อมครับถ้าอยากเก่ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสองนะครับในการขับขี่ ซึ่งรวมทั้งการแข่งขันด้วยครับ จะบันทึกข้อมูลไว้เป็น อี พี ครับ อี พี ที่สิบสอง อาจจะได้แค่สองฮิตหรือไม่ก็สามฮิตครับ จะพาไปออกกำลังกายนะครับมี ตะวันมีพี่เลี้ยงคอยสอนครับดีมากครับเนี่ยครับ มีเทรนเนอร์ ชินโจอาศัยเกาะดูลายตะวันด้วยครับ อืม พี่เขาจะเอาศอกติดพื้นจริงๆ พี่คันหลังชินโจนะ
เดี๋ยวชินโจจะเอาหูติดพื้นให้ดูครับ
โอ้ครับ สุดยอดครับ ขอบคุณนะครับพี่ไก่สายลวดซอยสิบครับ ขอบคุณพี่สมชายสายลวดซอยสามนะครับ
บอกไม่ให้ ไม่ให้ใช้ไฟไม่ให้ไม่ให้มีไฟหน้าไม่ให้มีไฟท้าย
โอ้
แต่ไม่ทั้งไฟท้ายทั้งไฟหน้าเลยไม่อย่างห้ามเลย
รถพี่สมชายครับจอดไว้บ้านเฉยๆพี่สมชายเนี่ยมีรถหลายคัน นี่ครับชินโจก็ได้เกาะ เกาะน้องตะวันนะครับ ดูลายขับขี่ของตะวันตะวันนี้อยู่อันดับที่สาม ของตารางการแข่งขันสนามหนึ่งที่ผ่านมาครับ ส่วนที่หนึ่งก็มาคาร์ดครับที่สองก็เพื่อนของมาคาร์ดที่สามก็น้องตะวันเบอร์เจ็ดสิบครับ โอ้ชินโจได้อาศัยใบบุญของตะวันครับเกาะ เกาะลายในการขับขี่ในการเข้าโค้งครับ วันนี้น้องไอโฟนไม่ได้มาครับ อืม น้องไอโฟนนี่ชินโจก็ เป็น เอฟ ซี อยู่ครับ ทางไอตะวันนะครับตอนนี้มีมาคาร์ดกับเพื่อนมาคาร์ดอีกคนหนึ่งครับ ชินโจนี่ไม่ได้ฝึกซ้อมหรือไม่ได้เรียนรู้ทางเรียบมาตั้งแต่เด็กครับ อาศัยตอนมาขับตอนอายุสิบสองแล้วครับ กีฬาพวกนี้ต้องฝึกฝึกตั้งแต่เด็กๆก็จะมี ก็จะมีความชำนาญหรือคล่องตัวสูงครับ ตะวันนี้มีพี่เลี้ยงคอย คอยสอนคอยไล่ตลอดครับ นี่ตะวันให้ชินโจนำครับ นำก่อนจริงๆแซงตะวันไม่ได้นะชินโจ นะครับพี่เลี้ยงให้หยุดก่อน พี่พี่เลี้ยงให้ขับดูลายครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะครับว่า ทางเรียบนี้ใช้ต้นทุนสูงมากครับ มากกว่าทางฝุ่นเยอะครับ ถามว่าไปเปลืองอะไรครับไปเปลืองยางครับ ยางครับ ที่วันนั้น ไปถามคุณพ่อพี่ชุมน้องพ่อของน้องไอเดียครับ ที่ขับหกร้อยซีซีแล้วเสียหลักล้มนะครับ ยางนี้คู่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับ
นี่ถ้า เอ่อโชคหน้านี่ต้องไปไปใส่น้ำมันก่อนครับ เพราะว่าใส่แค่สองร้อย
มัน มันเป็นอะไรพี่มันแข็งแข็งอ่ะ
โชคมันมันมันนิ่มไหม
อ๋อ
ใส่น้ำมันน้อยไปหน่อยใส่แค่สองร้อยไง มองดูแล้วมันยังย้วยอยู่
โอ้ครับ
โชคหลังโชคหลังก็พอได้
นี่โค้ชญี่ปุ่นครับ ให้ขับตั้งจนหมดเวลาพี่
อ่า
มันจะได้เกิดทักษะ มาแล้วครับ เสียงโทรศัพท์มาแล้วครับไม่มีใครหรอกครับ
มาแล้วครับ
อะไรนะ อ่า
เดี๋ยวของเสียงโทรศัพท์น้าไก่
มาแล้วครับมาอีกแล้ว
น้าไก่ร้อยเมตร
สี่คูณร้อย อ๋อ ทำไมออกมาแล้ว
ดูดูว่า